ตัวอยู่ไสนี่
มาเจอกันอีกแล้วครับ
ยังบี
โครงไก่อีกแล้วสองกิโลกรัม สี่โครง กินให้มันหอดนะให้เงี้ยนปากมัน มีมันหลายๆครับเนาะทอดตับหมูเพชรเนาะ
เออ ชุบแป้งทอดกินกับ
แม่น เชฟเบียร์เหมือนเดิมครับ
รายการเลย
คือยังไม่ได้ไปตรงเทียบบ่มีเงิน ค่ารถไปเอาที่เนี่ย
เขาว่าสิเฮ็ดโรงเห็ดคือคือ
อันไหนก็มีทุนเบิด
เงินเดือนก้อนสุดท้ายพอดีตั่ว
โอ้ย ค่าเบียร์ค่าเหล้ามันบ่เบิดหรอวะ
<laughs> บ่รู้ ต้องท่าเบิ่งก่อน แต่ว่าอยากเฮ็ดอยู่เพราะว่าอยู่บ้านจักสิเฮ็ดหยังเนาะ
หาอาชีพยากก็ได้อยู่บ้าง
เออ นั่นแหล้ว
อาชีพมันบ่ค่อยมี
ก็เลยว่าสิเฮ็ดโรงเห็ด เผื่อเงินเหลือว่าสิเฮ็ดโรงเห็ด
เฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดเอาเนาะ ซื้อแต่ก้อนเห็ดซื่อซื่อ เฮ็ดก็เฮ็ด
เฮ็ดโลดอยู่ถ่ายคลิป
เชื่อมก็เชื่อมเป็น เฮ็ดก็เฮ็ดเป็น เครื่องมือก็มีอยู่ ลงแรงกับซื้อโละก้อนเห็ด
เสียมสามบาทให้ติ
หือ เชื่อมเป็นแล้ว
เป็นกะทิให้เป็นแหล่พุ่นละ
ฮ้วย ตาแดงกว่า
เครื่องเฮาสบายเฮากะเพรา ทอดหอยทอดหอย มามาคนละอย่างนะเก็บคนละโซน คั่วๆไปในตำเครื่อง
ไทเรือนก็ย้านเจ๊ง
นะ ใส่ เอา อืมบักหลายเลยสองกิโล เต็มไหมอ่ะ มีถุงมาคน
อืม แม่น
เครื่องใส่ ซุปๆก็ได้ดอกใช่ดอกพวกซุป เครื่องเครื่องครก
โอ้โฮ
เต็มแม็กเลยป่ะ นี่ละไป ใส่รถ พอปรุงไหม
อืม จั่งปรุงเพิ่ม
เน้นๆเลยตัวนี้ ห้อยนะอ้อมๆไป อะไรอีก เรื่อยๆ
เบิดโลด
บอบอเดี๋ยวพอเออ แหนมที่ย่อยออกหดขึ้นได้ไหม นั่นแหละ โอเคขึ้นรถไป จงไปใส่อีกเทียนึงมันจะรถใส่เยอะรถ
อืม เยอะหลาย ผมข้อยเบิดละ
โอเค รสดี ก็บอกอยู่งานนี่ ปลาเลย ใส่ไหน
อืมใส่เพิ่มเดี๋ยวสิเค็ม
ใส่บกหลายเลยมันเขาเนื้อจักหน่อยได้ไหมเฮ้ย พอ มนุษย์ตัวไหน อืม เบาๆเบาๆเบาๆก้าวไปอะไร หมอหน่อย มีงบประมาณกันซื้อซ้ำ กระทะวัด
ไว้เฮ็ดกินติ
ไปเห็ดโค้งไก่กินยังนี่ ขึ้นไงเถอะ
โอ้ลืมฟักว่าเนี่ย โอ้โถมันอยู่ว่าเดี๋ยวฟักเบิดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกันก่อนนะ ว่าคืออันใหญ่เถอะ
ว่าข่อยฟักเบิดเลยแม่ แต่ลืมเบิ่งจับเอารถ
ครับอืม ครับ เรียบร้อย โอ้ยจะได้เงินบ่เนี่ย มันก็คิดดีไว้ก่อนตัว นี่ว่าคนคิดฮอดบ่แม่นว่าจะได้เงินโหลดเนี่ยมันสิได้เนี่ย คิดฮอดบ่ได้เงินเนี่ย โอเคครับ คนคนคน
คนแล้ว
บ่จางก็เข้มหรอกกูว่าแม่งหมอกก็เต็มเลย นี่เดียว
จะจางหน่อยเจ้าซิเบิ่งนะ
อืมถ้าเราเอาดอก น้ำบกคุณมันกิน
บ่เผ็ดปานใดเลยว่ะ
ลูกโดดนี่เก็บมาใส่อีกไป โอเคเดี๋ยวเก็บตั้งใส่อันนี้ไม่ใส่
เยี่ยมกันเอาว่ะ
ใส่ลงไป
บ่ายข้าวเลย
อึบ อยากบอกอยู่งั้น สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว เสียนละหิวแล้ว สองสามทุ่มแล้ว เฮ็ดบ่ถึงบ่ ยัดเข้าไปอีกครับ ใส่หมดไปเลย
พอพอ
โอ้โคตรเผ็ด
บ่เผ็ดดอกอย่าไปกินตัว
อืมมันจะได้ฮีซ้ำนี่
คนคนเข้าไปคนสองอัน ส่วนส่วน
สิบถึงแล้วชั่วโมง
บอกอยู่เหมือนงาน สองกิโลกรัม เดี๋ยวได้กระทะมาใหม่กันเดี๋ยวจะเจิมอยู่สักหาโลสิบโลอยู่
กระทะกวนของทิพย์โลได้
นั่นละเดี๋ยวรู้ซื้อรุ่นนั่นละมาแบบซื้อโครงไก่มาเล่นเออกัดให้
ขนาดกลางๆบ่ต้องถึงไงขนาดนั้นก็ได้เอากลางๆ
กลางๆละ
โอ้ยเดี๋ยวเบา
แบบแห้งๆเลยแบบ
ร้อยน้องเบาเออ
แบบแห้งๆไหมแบบแห้งๆก็จังตอนในน้ำพวกไก่โตไหม แห้งให้จับเนื้อเลย มันยังเสียบ
มันยังเป็นกินนั่นแบบมา
แม่นคือจังกระบอกเขา เสียบ
กันไกลสองอันติดเลยพระเจ้าเมื่อ
มาคนนะคน เอาว่า
อันนี้ที่ขอไปไอ้
บ่รู้อ่ะ
ที่ขอเจ้ามีเอามาเดิมมา
บ่บ่ได้เอามาบ่มีเพิ่นบ่ได้นึ่งเขา
เออมี มีสองปี ผู้ได้ไปเอาเขาได้อีกนะเนี่ยอย่าไปเอาเขานะเดียว
แม่แม่ พอดีมันเย็นนี่ถามมันเย็นบ่
ไปไป ที่รถไปเอาเขาไป
แซ่บๆครับเอออย่าบอกอยู่งั้น
บักเดียไปเอาเขาเว้ย โอ้ยแม่ง
ล้ำมาล้ำมา
อู้อู้อู้
อืม เอื้อนก็หยุดงานบ่เนี่ย มึงไหม
มือไหนมือ
บอก
อาทิตย์หนึ่งเลยบ่
เอาย่างมันไปกินไก่อยู่นี่ห้ามัน ห้าโครงไก่ อืม แซ่บ
สองเดียวของ
นี่ คำเข่าไหมของเบียร์ ใจเย็นก็ได้ดอก
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆเหมือนกันครับ
เจ้าเอิญโยเจ้าละบอย
เดินล่ะ
เขาไปกินบ่
บ่
แม่บ่มีส่วนบ่
มามามา มายะ
เตะแม่เตะ
เวิดง่ายดอกมันเลี้ยวซ้ำเรื่องตลอดเลย อุ้ยมา ก็ว่ามันก็บ่กักตัวเบียร์ซี่ว่า
อืม
กักในโควิดโควิดบ่แห้ง
ตั้งตั้งเลยตั้งเลย
ติดกับบ่แห้งแพ้เสียบ่ได้โควิดน้ำเบียร์ หยังหยังหยังโอ้
ปรสิต
ไปแล้ว ระยะฮ้อน บ่
ไปอยู่บักกว่า มากกว่าโควิดสิบ อันอันนี้ขึ้นเนาะ
ง่วงแต่เหลียวทุกงานเลยบอกอย่า
เดี๋ยวมาแม่ มาแม่
อย่าเอิ่นดูอย่าเอิ่นดูนะ
กินรถ
อืมกินรวดมันหิวมันไม่ต้องบอกดอก ย่างตะจกมาท่านมันตัวเขาไปกันเลยอยากบอกอยู่
บางนั้นก็กลับเด้อกลับเด้ออยู่ประจำมาแม่มันยิงเขา
ไป
ก็สิพาไปกระทืบคนอยู่ซั่น
พูน กระทืบไปก็ยังโหดเลยอ่ะ
สายโหดเนาะ
กำไผ
พูนบ้าบัว อืม กุญแจเลยพี่น้องผม
อีเสียบไปอย่างเขาถอดปลั๊กตะเซ็นล่ะปลอม
เฮ้ย ลืมเปิดวะ ผมเปิดที่เผาเทียนนะ เอายะ
กินกินกินเวลากิน เครื่องกินหอดกันช่วงนี้
เอากัน
ระยะ
ของกันไปของกันมาอยู่
เรื่องงานเมื่อไหร่ โอน เขาหยุดไหนเมื่อไหร่ งาน
หมื่น
ฮะ
หมื่น
กินปลาแพ้เมื่อว่ามีอยู่อ่ะบ่มีติ
บ่ถือเลยวะ
ฟูไปถึงเลยวะ <laughs> แกได้ไปเนาะ
สองเมืองไปบัว
ไปแล้ว
ไปว่าไปว่าไปถึงกระซังกูจะไป เนาะ เดี๋ยวได้เหาะอื้อ เอาเนี้ยไปเฮ็ดมันโหลด มันผู้ลามเบิดน่ะ
แม่นครับ
นี่ท่าน
ใหญ่บ้า
มีอยู่บ่เคี้ยมันเฮียนมึง
ยอม
คือเดี๋ยวมึงจะกลับไงอยู่บ่
บ่กลับ
เข้ากันเลย
เงินบ่มีล่ะ
เอากูอยากเข้าไปเซเว่นเขาเดี๋ยวแม่
เขาพากับกับ
เป็นไงโอ้อยู่บ่ยะเสียบบ่
เฮ้ย ตาตานักยาว
ใครมา
ใครยืนบ่
เดี๋ยว
ใครมา
บ่มันจะกูซีมกูแต่ซีมอยู่กูเลย
บอเวลาไหม กำหนดบ่
จำได้
ตั้งดุม
อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่พอดีป่ะ
เฮ้ย กลับมาแบบขาเดียว
ไม่ยามบ้านไหมน้องก็เขา
รสชาติที่ต้องการได้มันหวาน
หลายคนตัวนึงอร่อย
มาจะมีมันมีน้ำมันบ่
คำพูดไปนี่ไง
อยู่ไม่แล้ว
ใช่
เบียร์เมี่ยงแล้วเนาะ กลับเร็วดีว่าเบียร์
เพิ่ม
อ๋อกลับไว้
อืม
โอ้
มันเกลียดยังไง
เบาก็ได้เลย
งานกับมา
กินอิ่มแล้วใช่ไหม
มาไงวะแล้วไอ้ว่า
วะของอิ่ม
ใกล้เบิร์ดนี่แหละ
อืมเบิดสาย
มาเลย
มาปั๊บเลยนะ
นั่นแหละเลยเหรอ มันเป็นคนบอกให้กินน้ำได้บางอย่าง ปกติเคลียร์อย่างเดียวเรากูกูเป็นไก่กูต้องเคลียร์
ฝึกสอนมาดี ไม่ปาก ไม่อยาก
นั่งเงียบๆกินข้าวปั้นน้อยๆบักเดีย
เขาบอกจ้อมนี่เห็นบอกจ้อมจมอยู่เนี่ยเงี้ยบ่เนี่ย บ่
ไม่เขาไม่อย่างเลย ไปแล้วเด้มันไปแล้วเด้ฟังคำคำคา
บ่
ไปมือนี่ละ
บ่เดี๋ยวโทรหาหวนเนาะ
ไปอีกอยู่มือไปอีกลายมืออยู่
ไปลาดโน
ไปมือห่วย
ลาดโนไว้เว้ย
แม่
มีเราไปหลายอย่างอยู่ หลายแนวอยู่ทางหมดเลย เบื่อ เอาคือภาษีดีเนี่ย
พี่ยังกับ มันเกี่ยงกับ
เฮ้ย
อยากครับจะมาฟังเนาะ แม่งเลยฟังไปอยู่เดียว
เบียร์คนขับเรือตัวนี้บ่
แม่นนะ มีฟังมันปกตินี่มันจอดเนี่ย
อืม
ดักเดียถือว่าไกลพี่เนาะ
บนรอบหนึ่งขุนมาจ่อยผม หามองดีนี่น่ะ
เรื่องเสีย
สังเกตโลด
ผมเห็นแพ้
มันกินเข้าไปคำหนึ่งตามันสิ เล่งเลยน้ำมันนี่
เห็นแพ้เอาแยะวะนะ
ต่อเนื่องเลยดิ
เนี่ยอีเดีย ก็แม่นแต่แต่ใดแต่ไรแล้วนะคือยำเข้าไปคำหนึ่งมันคือมันเล่งเลย ดียังมันมีเครื่องในมีเครื่องในก็บวกอยู่ ห่วยมุนเบิดแล้วรอบถาดเนี่ยมันจะเล่นงานเหรอ ปั้นขุดท้อง
โอ้ ง่ายที่ค้ากู ยังกดจอดแย่ดีเดียว
ผู้คือบักยะว่าสู กดรอเลยอย่าบวกอยู่
เราก็ทุกคน
ไปอีกงานหนึ่งก็ว่าทั้งทั้งหน้าผากมึงนะสิเจอ โดนเนี่ยแหละหน้าผาก ปะวันกินเลยเหรอมึง
ข่อยหูอยู่ข่อยมันก็สิไม่ให้โดดเนาะ
นี่ มึงก็หาเนาะ ล่องอยู่ว่าสัน
โอเคบ่บักเดียวเดี๋ยวกูมา
ร่องก็ว่า
ไปอยู่ยัง
กูขี่ลงบุรีไป
กล้าอยู่บ่มึง
นางยาวว่ะขึ้นมาขึ้นว่ะ
ไปอยู่ยัง
แต่กูบ่เข้านะ
หมู่หลาย
เรื่อยๆฮะ
ห้ามันหมู่หลาย
เอาเดี๋ยวกูหยอกไปข้างล่างเลย
หลายไปอยู่บ่
ไป ไม่ได้ไป
จัก
สิบสอง สิบสาม
เฮ้ยไม่นอ
สิบสี่ บ่รู้ว่ะจักมื้อใด
ไปยัง
หาเบิ่งหนัง
เนี่ย
คนเรื่อย
ไอซิน ก็อดซิลล่าแล้วจังหวะนี้ หนัง
เพราะว่าบักเบีย
มอนสเตอร์
กูบอกว่าให้จอดเรือดีดี
มันตกทิ้ง
มึงก็เด้อ
อิ่มบ่เดียวอิ่มเร็ววะ
แต่ว่ามันไปกินน้ำแล้วมันก็สิมากินอีกอ้าย
มันก็อยู่แล้วล่ะตามเจ็บมันแง้งง่ายมองพร้อมว่า บ่จะ
บ่หนาตัวสั่น
มึงเคียงมันบักแก
อืม
มันอยากไปขับเรือบักยะ
เออ เรียนถึงหัวแบบเนาะ เรียนหัวเนาะ
อืมสองโลกับเบิดเอื้อเลยเนาะ
บุญแล้ว
เดี๋ยวว่าถึงเขาเอื้ออิ่มแล้วก็ยัง สู้ได้อยู่
มันขี่ไกลบ่
มาเก็บเรียบ
ไม่กินข้าวไปละ
เดี๋ยวยังวัด
มาหาเดียกูบ่เนี่ย
ยังวัดนาเดียวยะเนาะมันเชฟเนาะ เดี๋ยวรายงานเนาะ
อู้ไตข้อย
ด่วนอยู่ว่ะด่วนอยู่ว่ะ เอฟ ซี วายด่วนเรานะ
ดวนกันดวน
ด่วนอยู่ว่ะ
การหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะ
ไม่ได้บอกเดียวบอกเดียวสอบมาหักเลยเนาะ
ก็มารถนอนมึงเดียว
ว่ามันไหนเราการกินเรานั่น
บ่
มันไปหาตีอีโนเปิดตองเปิดสองพัน
บ่ อืม
นี่
เดี๋ยวว่ากล้าด่วนมันยะแล้ว
อืมเอาเรื่องอีโนอย่างนี้เลย
จะหารางวัลน่ากันต้องจังด่วนกันมวน
สงกรานต์ใหญ่
อืมมันจังเขาเลยเสียความแม่ความหมาย
นี่นี่อ้ายนี่ให้มันตีมวยทะเลนี่
คนละกลุ่มไปยังเถอะนะ
กินรถสู้สองคน นั่งแซกๆกันรถ
คนละกลุ่มไปเห็นเนาะให้เบิดก่อนเห็นเนาะรับไปพันหนึ่งหมื่นหนึ่งไป
อืม
มือฮือว่าสั่น
ปานนั้นกูยี
โว้ย คิดเอาซื้อเนาะเขาเอาอีหลีอยู่บอกไว้ซื้อ
ตามเวลาที่กำหนด
อืม
ให้เรือหน่อย ให้เรือลายมันแพ้
ไอ้สนาคือได้มีการได้เสียแน่นอนนะงานนี่
อันนั่งนี่ก็เกมโอเวอร์เลย
อืม ในเวลากับ
สิบห้านาทีขึ้นไปเรียบร้อย
อืม
โอ้เจ้ากินเวลาสั่นโพด
เอารับแม่รับสิบห้าที่แม่ มึงเกี่ยวก้าวตื่นมันบอกสองชั่วโมงมันบอก
เอารับดูอยู่นี่เอาจนนอกมืออยู่นี่
ว่า เอาเบิดกลมนึง
มึงว่าบักเบียบ่นั่นเข้าใจว่างว่า
ไปจะอยู่ไปจะไปก่อนกัน
อืม
อ๋อบอกกันก็ได้
ก็ยันแผลกยากอยู่ ยันนิ่งนะ
นิ่ง <laughs> นิ่งนิ่ง
เป็นเพียงเลยบ่เพีย
นิ่งก็ง่ายไปเลยบ่
ไม่ไม่บัวขยับเลยเว้ย
เดี๋ยวบุรลัง
ให้ไปทุนกันจะจัดให้หรอก คลิปหนึ่ง ตามคำขอ จัดตั้งหนักไปรถ เอาสีไม่ได้กินหรอก
เอาเอา
เดี๋ยวเขา
เอาหยังกระทาง เฮ็ดให้หรอก
ต้องกิน
เราหังฮะ
สิ่งเงินรางวัลโหดเนาะมึง มันเป็นล้านจังเลย ล้านสองล้านกีบเนี่ย โอ้
เออ
โหหลายอยู่
ไปแลกไปแลกเงินกีบมาจังไร
หลายอยู่ไอ้
<laughs> มาว่าเลย
คำนวณเบิ้ง
อะไรกันให้กัน ตักอยู่เนี่ย เผ็ดจัดจ้านดีพอดีวะใส่พริกผงมา
ด้านได้ ทำมาใส่เกียร์นะ
อืมใช่แล้ว
โค้งมันเขาเขาคือหายไป
คนดูไทยอีหลีมือนี่ หิวของพูดยังไงล่ะ อือหือ เกี่ยงลุยๆครับ อืม ลูกโดดเพชรสะใจดีเนาะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กำลังใจให้สองนะครับเนาะ ไปแล้วครับคลิปนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ